กัญชัยกำเนิดปลอยไลโอกำเนิดผนโอเควันนี้ทำงานเสร็จเรียบร้อยก็ถ่ายข่าวเสร็จแล้วก็ถ่ายหนกระสาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะไปทำงานไปข่าวสายไผ่ต่อน่ช่องไทยรัฐนะฮะทีนี้แน่นอนว่านี่ึ้นลมแล้อนยญาถอนอากาศไปไหมก่อนนะครับแต่วันนี้ที่สำคัญลืมไปอย่างหนึ่งทั้งวันเลย คือ้พ่นไลโอว่ะต้องพ่นหน่อยเคนี่นะโชว์ให้ดูหน่อยพ่นหน่อยคือคือที่ให้ดูอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากให้เห็นว่าคือเราสามารถฉีดได้ทุกที่ฉีดตอนไหนก็ได้มันไม่ได้จําเป็นที่ว่าคุณสักผมเสร็จแล้วต้องฉีดหรือว่าอะไรเงี้ยฉีดมันฉีดให้มันบ่อยๆนะฮะเนี่ยคือฉีดไปพวกุขยี้ขยี้นวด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 ข้างหน้านี่ก็ขยฉีดเนี่ยคือออ่าแล้วก็ขยี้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 เนี่ยนะ ขี้ขี้ขี้แต่ผมเองเนี่ยตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมคือพอผมฉีดอย่างเงี้ยทุกวันนะแล้วดูนี่มันจะมีนี่เห็นไหมเนี่ยมันเป็นลูกผมขึ้นมาละคือเมื่อก่อนมันจะแหว่งเธอขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยพอฉีดปุ๊บเนี่ยมันเริ่มยาวออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยแต่ผมยาวออกมาตอนนี้ผมก็ลําบากอย่างหนึ่งว่าเวลาผมทํางานเนี่ยผมหวีผมอ่ะผมต้องหีเรียบอย่างเงี้ย เอาหวีเรียบอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันจะมีไตอตรงนี้โผล่มาเห็นไหมเลยไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้กุ้มใจมากก็ต้องปล่อยให้มันยาวไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะได้แบบเอามารวมกันตอนนี้มันเริ่มยาวแล้วเมื่อก่อนมันแบบไม่มีเลยนะมันเห่อขึ้นไปแบบหายไปเลยอ่ะตรงนี้ก็เถอ่ึ้น่ไหมตอนนี้มาหมดแล้วนี่แหละก็คือข้อดีของไลโอฉีดได้เรื่อยๆจะอยู่ที่ไหนก็ฉีดได้ทุกเมื่อนะครับโอเคสำคัญติดตัวไว้เด้อเลยนะครับไลโอมา